หลังหยุดยาวมาใครมีอาการแบบนี้บ้าง งงกับชีวิตไม่รู้จะทำอะไรต่อ งงแม้กับเรื่องง่ายๆเรื่องทั่วไปเลย ตัดสินใจไม่ได้ อย่างเช่น วันนี้จะกินอะไรดี วันนี้จะใส่ชุดอะไรดี วันนี้จะทำอะไรดี หรือมีอาการซึมเศร้า ไม่สดชื่น ไม่กระปรี้กระเปร่าไหม แม้จะหยุดพักผ่อนมาแล้ว บางคนอาจจะมีอาการอารมณ์เสียง่ายขึ้น ขี้หงุดหงิดง่ายขึ้น บางคนก็อาจจะเบลอจำอะไรไม่ค่อยได้ อย่างเช่น เมื่อกี้เอากุญแจไปวางไว้ไหนนะ บางอาการอาจจะเป็นการเหนื่อยตลอดเวลาเลย ขยับตัวก็เหนื่อย ไม่ขยับตัวก็เหนื่อย รวมทั้งอีกอาการหนึ่งก็คือว่านอนผิดปกติ ไม่ว่าจะเป็นนอนมากเกิน หรือว่านอนน้อยเกิน ซึ่งถ้าเช็คจาก หลายข้อที่บอกไปเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีอาการค่อนข้างเยอะเกือบตรงทุกข้อเนี่ย ก็น่าจะมีอาการ post holiday blues หรือว่าอาการซึมเศร้าหลังหยุดยาว จริงๆเคยพูดถึงไปแล้วแหละ แต่ว่าวันเนี้ย ก็กลับมาพูดถึงอีก แล้วก็เอาวิธีรีเซ็ตตัวเองมาฝาก เพื่อที่จะได้ จัดการกับตัวเองให้ดีขึ้น โดยที่วันนี้เนี่ยเราจะมีแผนการรีเซ็ตตัวเองให้สองแผน แผนหนึ่งก็คือว่าใช้เวลาหนึ่งวัน กับอีกแผนหนึ่งถ้าใครที่ไม่มีเวลาจริงๆเนี่ยก็ใช้เวลาสัก สิบห้าถึงสามสิบ นาทีก็รีเซ็ตตัวเองได้ เราก็จะแถมวิธีป้องกันสำหรับการหยุดยาวครั้งหน้าไว้ด้วย เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดอาการ post holiday blues หรือว่าอาการซึมเศร้าหลังหยุดยาวอีก แต่ก่อนที่จะไปเริ่มแผนการรีเซ็ตเนี่ย มาทำความเข้าใจเรื่องของ post holiday blues กันก่อน post holiday blues หรืออาการซึมเศร้าหลังหยุดยาวเนี่ย เกิดจากหลายปัจจัยรวมกัน แต่หลักๆก็จะเป็นพวกจังหวะชีวิตที่เปลี่ยนไป กิจกรรมที่เราทำที่มันเปลี่ยนไป รวมถึงนาฬิกาชีวิตที่เปลี่ยนไป ซึ่งมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับคนที่ หยุดพักผ่อนไปเที่ยวอะ มันสามารถเกิดกับคนที่ทำงานได้เหมือนกัน บางคนอาจจะ ทำงานเร่งรีบ ทำงานยุ่งมาก หนักมากเป็นช่วงเวลาหนึ่ง แล้วก็พอตอนนี้มีเวลาได้มาพักแล้วอะ ก็อาจจะเกิดอาการแบบนี้ได้เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะทำก็คือค่อยๆปรับจังหวะชีวิตใหม่ แล้วก็ใช้เวลากับตัวเองให้มากขึ้น สิ่งสำคัญเลยอะที่ต้องเตือนใจไว้เสมอก็คือว่าการรีเซ็ตตัวเองเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับการกดปุ่มแล้วล้างข้อมูลทุกอย่างแล้วเริ่มใหม่จากศูนย์ แต่ว่าเป็นการค่อยๆกลับมาอยู่กับตัวเองให้มากขึ้น ทุกคนลองคิดดูว่าเราอะใช้เวลาไปกับจังหวะชีวิตที่เปลี่ยนไปเนี่ยตั้งหลายวัน ดังนั้นการที่จะรีเซ็ตตัวเองจะเปลี่ยนตัวเองกลับมาให้เหมือนเดิมเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาหลายวันเหมือนกัน ถ้าเข้าใจตามนี้แล้ว เรามาเริ่มแผนการรีเซ็ตกัน แผนรีเซ็ตฉบับหนึ่งวันสำหรับคนที่มีเวลาทั้งวันนะ ตอนเช้าเนี่ย เราจะเริ่มวันใหม่อย่างอ่อนโยน ไม่ต้องรีบแต่ว่าต้องมีสติ สิ่งที่อยากแนะนำให้ทำก็คือว่า ตั้งนาฬิกาปลุก คือกำหนดไว้เลยว่าเราอยากจะตื่นเวลาไหน แล้วก็ตั้งนาฬิกาปลุก แล้วก็ตื่นให้ได้ในเวลาที่กำหนด โดยที่ไม่จำเป็นต้องตื่นเช้ามาก แต่ว่าแค่เราไม่ปล่อยเวลาทิ้งไปทั้งวันอะ หลังจากนั้นพอตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยให้ดื่มน้ำเปล่าหนึ่งแก้ว ทันทีเลยหลังตื่นนอน หลังจากนั้นก็ เปิดผ้าม่านหรือว่าเปิดไฟให้มีแสงเข้ามาให้มันสว่างขึ้น จากนั้นก็อาบน้ำแต่งตัวสบายๆ เอาให้รู้สึกสบายรู้สึกสดชื่นอะไม่ต้องเน้นว่าแบบดูสวยดูดีไปเลย ยังไม่ต้องขนาดนั้น ระหว่างนี้เนี่ยเราก็เปิดเพลงเบาๆ สบายๆ คลอไปก็ได้ แล้วก็เขียน to do list ง่ายๆ เอาแค่ไม่กี่อย่างพอ หนึ่งถึงสาม อย่าง เป็นอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่าเราอยากเคลียร์ให้เสร็จวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นการตอบแชทที่ค้างไว้ หรือว่าการล้างจาน หรือว่าสระผมอะไรก็ได้ที่เราอยากทำให้สำเร็จเลือกมาแค่ไม่กี่ข้อพอ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือต้องกินอาหารด้วย ดังนั้นกินมื้อเช้าที่มีประโยชน์ ไม่จำเป็นต้องกินเยอะ ไม่จำเป็นต้องกินหนักแบบโอ้โหครบห้าหมู่จัดเต็มไปเลย ให้มีอะไรรองท้องอ่ะ ให้มีพลังงาน ไม่ต้องกินเยอะแต่ว่าขอให้กินมื้อเช้า แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดในทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือว่าห้ามเล่นโทรศัพท์เด็ดขาดในหนึ่งชั่วโมงแรกหลังจากตื่นนอน ต่อไปช่วงเวลากลางวันเนี่ย เราไม่ต้อง productive มาก แต่ว่าจัดการธุระหรืองานค้างจัดการภารกิจต่างๆเล็กน้อยบ้าง เพื่อให้ สมองเรารู้สึกว่าเราเริ่มกลับมาแล้ว เราเริ่มกลับมาทำงาน เริ่มกลับมาเป็นปกติแล้ว เราเริ่มควบคุมชีวิตเราได้แล้ว สิ่งที่จะแนะนำให้ทำเนี่ยก็ขยับร่างกาย อาจจะเดินเล่นยืดตัวสักหน่อย อะไรอย่างเงี้ย สัก สิบ สิบห้า นาที ยี่สิบ นาทีก็ได้ ให้ร่างกายเรามันกระฉับกระเฉงขึ้น จากนั้นเนี่ยอาจจะจัดโต๊ะหรือว่าจัดมุมเล็กๆ หรือว่าจัดข้าวจัดของอ่ะให้บรรยากาศรอบตัวเราดูเป็นระเบียบมากขึ้น ถ้าเป็นระเบียบอยู่แล้วอาจจะเช็ดทำความสะอาดสักหน่อย มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรากลับมาทำอะไรบางอย่างกับชีวิตเราแล้วนะ แล้วก็ทำรายการใน to do list อันไหนทำเสร็จได้อะก็ทำก่อนแล้วก็ติ๊กออก จังหวะเนี้ยก่อนตอนที่เราเห็นเครื่องหมายติ๊กถูกแล้วอะมันเป็นรูปธรรมชัดขึ้น มันจะชัดขึ้น เราจะรู้สึกพึงพอใจมากขึ้นว่าเฮ้ยเราทำสำเร็จ แล้วร่างกายเราก็จะหลั่งฮอร์โมน ที่จะตอบแทนความสำเร็จมาให้ และตอนนี้เราก็จะรู้สึกดีขึ้นแล้ว อย่าลืมกินข้าวกลางวันด้วย และก็พยายามกินโดยที่ไม่เล่นโทรศัพท์ ถ้าใครที่ไม่ได้อยู่คนเดียวเนี่ยก็ชวนคนอื่นมากินข้าวด้วยกัน พูดคุยกัน หาเรื่องคุยกัน แต่สมมุติถ้าอยู่คนเดียวเนี่ยก็เปิดอะไรดูตอนกินก็ได้ แต่ว่าเปิดแล้วก็เปิดเลยอะ ไม่ต้องหยิบโทรศัพท์มากดอะไรต่อ แล้วก็ช่วงเย็นจนถึงค่ำเนี่ย คือช่วงเวลาที่จะ อยู่กับตัวเอง แล้วก็เริ่มวางแผนใหม่ สิ่งที่อยากแนะนำให้ทำเนี่ยก็คือการเขียน to do list สำหรับพรุ่งนี้ เขียนออกมาทั้งหมดเลยก็ได้ สิ่งที่จะต้องทำ อาจจะไม่ใช่แค่สำหรับพรุ่งนี้ อาจจะเป็นสำหรับอาทิตย์นี้อะไรอย่างเงี้ย เขียนออกมา แต่ว่า ให้เลือกสิ่งที่สำคัญที่สุดแค่สองอย่างพอ สิ่งที่จำเป็นต้องทำให้เสร็จเลย ไฮไลท์เอาไว้ สามารถเขียน journal ได้ตอบคำถาม สาม ข้อนี้ ข้อแรกก็คือว่าวันนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง ข้อสองก็คือแล้วพรุ่งนี้เนี่ยเราอยากรู้สึกยังไง ข้อที่สามก็คือว่าแล้วเพื่อที่จะให้พรุ่งนี้รู้สึกได้ตามแบบข้อที่สองอะ เราต้องทำอะไรบ้าง อย่าลืมกินมื้อเย็น แนะนำให้เป็นมื้อที่ไม่หนักมาก แล้วก็งดของหวานของรสจัดไปก่อน ถัดไปเนี่ย list สิ่งที่เรารู้สึกชื่นชมตัวเอง ขอบคุณตัวเอง อย่างเช่น วันนี้เราลุกขึ้นมาอาบน้ำได้ วันนี้เราลุกขึ้นมาทำ to do list เสร็จ ทำรายการนั้นนี้เสร็จอย่างเงี้ย เขียนออกมา เราจะได้รู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น แล้วก็เตรียมของที่ต้องใช้สำหรับวันพรุ่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า กระเป๋า ของที่ต้องพกไปในกระเป๋า เอกสาร หรืออะไรก็แล้วแต่ จัดไว้เลยให้เรียบร้อย ช่วงเวลาเนี้ยก็เป็นช่วงที่เหมาะกับ self care เหมือนกัน อย่างเช่นการ อาบน้ำ สระผม จะสครับ จะทาผิว จะมาร์กหน้า อะไรอย่างเงี้ย ช่วงเนี้ย ก็เหมาะจะได้เป็นการผ่อนคลาย แล้วก็เป็นการส่งสัญญาณให้ร่างกายเราด้วยว่าเนี่ยเรากำลังดูแลมันนะ เรา take care มันนะ เราก็จะรู้สึกดีขึ้น อย่าลืมเขียนสิ่งที่เราจะไม่เอาไปต่อในวันพรุ่งนี้ อย่างเช่น ความรู้สึกผิด ความเหนื่อย ความเบลอ อารมณ์โกรธ อารมณ์ขี้หงุดหงิด อะไรพวกเนี้ย เขียนออกมาหมดเลย มีกี่สิ่งก็เขียนออกมา หลังจากนั้นเนี่ยให้เขียน affirmations เล็กๆ หรือว่าพวกกำลังใจประโยคพลังบวก อย่างเช่น วันนี้ทำได้ดีแล้วนะ แค่เริ่มลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่าง ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้ว หรือว่าเออพรุ่งนี้จะเป็นโอกาสใหม่ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นใหม่กันนะ แล้วก็เลิกเล่นมือถือก่อนเข้านอนอย่างน้อย สามสิบ นาที หลังจากนั้นก็พักผ่อนได้เลย ก็นี่ก็คือแผนของ หนึ่ง วัน ส่วนถัดไปจะเป็นแผนรีเซ็ตสำหรับคนที่ไม่มีเวลาเลย ใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีก็พอโอเค ให้สมองได้พัก refresh แล้วก็เริ่มใหม่ เราจะแบ่งเป็นช่วงละ ห้า นาที สาม ช่วง ทุกคนก็เดี๋ยวเอาไปปรับใช้กันเองได้ว่า อยากจะลดอยากจะเพิ่มอะไรตรงไหน สำหรับคนที่มีเวลา สิบห้า นาทีเนี่ย ใช้เวลา สิบห้า นาทีเนี้ยอยู่กับตัวเอง อยู่คนเดียวได้ก็จะดีมาก สิบห้า นาทีนี้ แล้วก็ปิดแจ้งเตือนทุกอย่างเลย ห้า นาทีแรกใช้เวลาอยู่กับตัวเองแบบไม่เร่งรีบ อย่างที่บอกไปเนาะ เราปิดแจ้งเตือนทุกอย่างไปละ ดังนั้นนั่งฝึก หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกอย่างเงี้ย เออ หายใจลึกๆ ช้าๆ ทำไปสัก ห้า ครั้ง เพื่อปรับ ระดับพลังงานในร่างกายเราปรับ ความเร็วของร่างกายของสมองเราอะไรเงี้ยนิดหนึ่ง หลังจากนั้นเนี่ยให้เขียนลงไปในกระดาษหรือว่าในมือถือก็ได้ ตอบคำถามสามข้อ ข้อแรกก็คือว่าตอนนี้เรารู้สึกอะไร ข้อ สอง แล้วเราต้องการที่จะรู้สึกอะไรยังไง ข้อที่ สาม ก็คือว่าถ้าชีวิตเนี่ยมีปุ่มรีเซ็ตได้ใน หนึ่ง ปุ่มอะเราอยากจะรีเซ็ตอยากจะเริ่มต้นใหม่ในเรื่องอะไร ห้า นาทีถัดไปเนี่ยจะเป็นช่วงที่เปลี่ยนพลังงานของร่างกาย ก็ลุกไป ล้างหน้าเพิ่มความสดชื่นให้ตัวเองเนาะ แล้วก็อาจจะจิบเครื่องดื่มสักหน่อยจะเป็นน้ำเย็นชากาแฟอะไรอย่างเงี้ย เอาที่ตัวเองรู้สึกว่าเนี่ยคือเครื่องดื่มที่จะดึงพลังงานเรากลับมาได้ หรือว่าเปลี่ยนมูดเรานิดนึง แล้วก็ขยับตัวจะเป็นเดินรอบบ้านก็ได้ฟังเพลงโปรด แล้วก็ขยับ โยกตัวตามไปจะยืดตัว ก็ได้ แล้วก็ ห้า นาทีสุดท้ายใช้กับการตั้งต้นใหม่ บอกตัวเองว่าเราจะไม่ยึดติดกับอดีต เราจะไม่ยึดติดกับวันนี้ แล้วเราก็จะเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป จากนั้นก็เขียน to do list สำหรับวันพรุ่งนี้ ว่าพรุ่งนี้เราจะต้องจัดการเรื่องอะไรบ้าง นี่ก็จะเป็น สิบห้า นาทีที่ดูสั้นๆ แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันจะ connect กับ ตัวเราได้มากขึ้น รวมทั้ง มาจัดระเบียบชีวิตเรากับความคิดเรานิดนึงว่า ณ ตอนนี้เราทำอะไรอยู่ เรารู้สึกยังไง แล้วเป้าหมายของเราเนี่ย เราอยากรู้สึกยังไง หรือพรุ่งนี้เราต้องทำอะไรบ้าง แล้วเราจะเตรียมตัวยังไง หลังจากรีเซ็ตในครั้งนี้แล้วเนี่ย เราก็ควรมีมาตรการเพื่อรับมือกับอาการ post holiday blues ในครั้งหน้าอีก เรามีคำแนะนำง่ายๆ ที่จะช่วย ป้องกันได้โดยการเตรียมตัวตั้งแต่ ก่อนช่วงวันหยุด ระหว่างวันหยุด แล้วก็หลังวันหยุด ก่อนหยุดยาว แนะนำให้เขียนภารกิจหลักที่อยากกลับมาทำต่อไว้ หนึ่งถึงสาม อย่าง ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ เป็น to do list หรือว่าเป็นธุระอะไรก็แล้วแต่เขียนเอาไว้ก่อน เพื่อพอที่หมดวันหยุดเนี่ยเรากลับมา เราจะได้รู้ว่าเราต้องเริ่มต้นจากอะไรจากตรงไหน เราต้องทำอะไร ส่วนระหว่างวันหยุดเนี่ยอย่าเปลี่ยนเวลาชีวิต แบบสุดโต่ง อย่าเปลี่ยนเวลาเข้านอนตื่นนอนไปเลย อย่างเช่นนอนตีสี่ตื่นเที่ยงวันอะไรเงี้ย เพราะว่ามันจะรวนแล้วเวลากลับมาเนี่ยร่างกายมันจะรีเซ็ตยาก ช่วงหลังวันหยุดเนี่ยแนะนำให้เผื่อเวลาเอาไว้ สักหนึ่งวันเพื่อปรับตัว ถ้าใครไปเที่ยวเนี่ยกลับมาก่อนเริ่มงานได้อย่างน้อย หนึ่งวันก็จะดีมาก ไม่ต้องออกไปไหน ไม่นัดอะไรใหญ่ๆสำคัญ ใช้เวลา อยู่ในบ้านสะสางตัวเองและในบ้านก่อนอาจจะต้องแบบเคลียร์บ้านทำความสะอาดเคลียร์กองเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย มีเวลาเผื่อไว้สักหน่อย มันก็จะมีช่วงเวลาให้เราได้หายใจหายคอ แล้วก็เตรียมตัวได้มากขึ้น เมื่อจังหวะชีวิตเปลี่ยนอะสมองเราก็เปลี่ยนตามไปด้วย แต่ว่าข่าวดีก็คือสมองเราเนี่ยยังสามารถเปลี่ยนกลับมาได้เหมือนเดิม แต่แค่ต้องใช้เวลานิดหน่อยกับความพยายามในระดับหนึ่ง อย่าลืมว่าต้องค่อยเป็นค่อยไป ให้เวลาสมองเราเนี่ยประมวลผลหน่อย ทำงานกับมันหน่อย เดี๋ยวก็จะกลับมาดีกว่าเดิมอีก และใครที่กำลังประสบปัญหานี้อยู่ก็มาพยายามไปด้วยกัน ส่วนใครที่มีเทคนิคอะไรเนี่ย ก็มาแชร์กันไว้ได้เลย และนี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ยังไงก็อย่าลืมหาเวลาให้ตัวเองกันด้วยนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นหลังหยุดยาวหรือว่าวันธรรมดาก็ตาม <laughs> ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย ยังไม่ถึงแล้ววันเนี้ย